สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับ การแข่งขันฟุตบอลกรมพละศึกษาครับ เดลินิวส์ครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีครับ ประเภท ถ้วยกอครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ มา เกมนี้ก็ต้องเป็นเกมที่เหนื่อยหน่อยของสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ถ้าต้องการจะไปต่อครับ เปิดโค้งเข้ามาลูกนี้อู้แล้วปัดได้อู้ยต้องเขี่ยทีมก่อนแถวสองได้สวนบอล ไปทางด้านยศกรครับ กุหลาบวิทยาลัยครับเริ่มจะหาโอกาสบ้างหูยิงพุ่งลูกนี้แต่ว่า อันนี้ทางขวาให้วชิรวิทย์เลือกเล่นสั้นครับ ตั้งป้อมแล้วได้เปิดเอาไปโอ้ได้มงด้วยแต่ว่า ยังเคลียร์ไม่ได้ ว่าภาพช้าเมื่อสักครู่ครับ พีรทัศน์ปัด ปัดปทุมครับก็ขอไปครับ ตัวหนังสือ เกียรศักดิ์ตรงนี้มาโกสินตัดได้แล้วหักเอาหนีมาได้จิ้มได้เอาครับตรงกลางของสงขลาวิไลแทงไปธีรเทพแล้วถาพลตีวงนอกเบียดขวาแล้วหาอัด เข้ามือผู้นักลีนครับแข่งกันของธีรเทพถาพลกับชยุทธแล้ว ต้องร้องจบแล้วครับธีรเทพ ลายเท่ากับกำแพงเลยครับ มาซ้ายหรือขวา ขวานัทนันซ้ายลุนพิเศษ ข้ามหลอกมาลุนพิเศษเลือกยิงแล้วโอ้ย เข้าไหม ไม่เข้าครับโอ้หน้าต่างครับโอ้ยเหลี่ยมมุมกล้องเหมือนเข้าครับ ซ้ายของเจ้าตัว โอ้หน้าต่างจริงๆครับ นิติกร ทุ่มมาใกล้ๆเดนุเดชคืนนิติกรแล้วเปิดมีติดนิดนึง เกี่ยวลงของพีรทัศน์นิติกรทีนิติกรโยกหนีไม่ได้แล้วเปิดมีฉลับอะไรไปเข้ามือนักลินแล้วผู้ตัดสิน ทดหนึ่งนาทีก็เป่าจบ ในครึ่งเวลาแรกครับ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยกับทางด้าน โรงเรียนกีฬาสุพรรณครับเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ มาครับมา ชมต่อนะนี่ครึ่งเวลาหลังครับ ฟุตบอล กรมพละศึกษาเดลินิวส์ครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบิร์นข้างหน้าไปครับสรุป ยังได้อยู่ครับอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ยังขืนอยู่แล้วงัดต่อให้ทางซ้ายที่ธีรพลธีรพลยังเกี่ยวได้ไม่ออกแล้วแต่หนีมาได้ธีรพลทางซ้ายได้เปิดข้าไปเสาไกลยังมงได้ครับวรภพเอาแล้วโค้งใส่โอ้โห กีฬาสุพรรณดูว่ามง กะเล่ไปที่สองไกล เอาลงหัวตรงนี้หนีไม่ได้ยังจิ้มคืนได้ครับ โอ้แล้วลูกนี้เสียหลัก ตัดได้สุกุหลาบไม่ได้ธีรเทพถาบนซ้ายยิงโอ้ยมีแฉลบไหม ดูครับลูกนี้ลุยมาตั้งป้อมแล้วกดด้วยซ้ายโอ้บอลมันเหิน โอ้ยเมื่อสักครู่ จังหวะลุยมาแล้วซ้ายได้ยิงลูกนี้ครับ ธิติกร ทางขวา มาเดมาเดมาเด จะลุยเองพาเดได้แล้วเตะทิ้ง ผู้สินเป่าจบแล้ว จบเกมครับบริการครับสุพรรณบุรีโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีครับเสมอกันทางด้านโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยไม่ได้ศูนย์ประตูศูนย์ครับสุพรรณบุรีเข้ารอบแน่นอนเป็นที่หนึ่งของกลุ่มครับ ลุ้นอีกสนามหนึ่งทางด้านอัสสัมชัญศรีราชา กับทางด้านปทุมคงคาครับ วันนี้คู่นี้ทำอะไรก็ไม่ได้เสมอกันไปศูนย์ศูนย์ประตูศูนย์ครับ ฝั่งสวนกุหลาบก็ต้องลุ้นครับ